สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า 8 ผู้เล่นที่ยืนยันเรียบร้อยจากแพ็ค Club Selection เอลกลาซิโกมีใครกันบ้าง และเวลตันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราไปเริ่มฝั่งของบาร์เซโลนากันก่อนเลยค่ะ คนแรกผู้รักษาประตู แทสเตเกน การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจาก Club Selection ค่าพลังรวม boost จะอยู่ที่ประมาณ 97 ค่ะ คนที่ 2 อาเลาโค การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 94 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 96 คนที่ 3 อันซูฟาติ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 4 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 99 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถัดมาดูของฝั่งเรอัลมาดริดบ้างนะคะ คนแรก ลูดิเกอร์ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 2 โรดิโก้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 3 บาลเบเด้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97-98 ค่ะ คนสุดท้าย เบนเซม่า การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 99 มาจาก Club Selection รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 99-100 ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย